ครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้คือ
สวัสดีครับเนี่ย
คือเจตนารมณ์ของของเณรครับ ของเณรน้อยหรือว่าแขกหลอด นี่เณรแขก จะเดินเดินตามรอยพ่อเจตนารมณ์ของพ่อคืออยากหุงเฮี้ยงเหลียงเหลี่ยม เหลียงเหลี่ยมแบบไรสิ คือพ่อมักเฮ็ดไฟ ไฟประดับไฟนั่นไฟนี่ มันพี่น้องเบิ่งครับ ทางเส้นนี้คือคือคือข้างวัดนะครับ ยามกลางคืนก็เลยมืด คันสิไป เว้าง่ายคันสิไป บ่พาดพิงเพิ่นไปดอกอบตพ่อก็เราเป็นอบตไปเนี่ยเราเลยตาย บัดนี้เณรน้อยอยู่ในวัดก็เลยย่างไป ก็เลยมาคิดว่า ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิ เฮ็ดได้หรือว่าจั่งสิแจ้ง เลยโทรบอกกับอ้าย กับไอ้นาย ก็เลยว่าไปซื้อ เหล็กซื้อไฟซื้อสายไฟมาเฮ็ดให้แหน่ เจตนารมณ์ของพ่อสงกรานต์มันสิเป็นลักษณะแบบนี้ เณรก็เลยว่าก็เลยถามหลวงพ่อหลวงพ่อให้เณรเฮ็ด เณรขอเฮ็ดเสาไฟเพราะ เส้นหลังเมรุนี่ พี่น้องได้เที่ยวไปเที่ยวมา ก็จะได้ เป็นหูแจ้งสว่างตาใส
ครับ
ยามคืนครับมืดอีหลี วันนี้ก็เลยติดสี่หลอดพอดีครับ ตุ้ยถ่ายไปให้เพิ่นว่าสี่หลอดนี่สิพอดีกลางคืนนี่ มื้อแลงมาถ่ายอีกก็ได้เด้ ว่าไฟว่าไฟเณรแขกสิแจ้งหรือสิหรือสิบ่แจ้งอืม เพราะว่า บัดนี้ก็เลยสิให้หลวงพ่อ ถวายหลวงพ่อตัวบัดนี้ เราก็ต้องถวายไง คันสิเฮ็ดแล้วเฮ็ดเลยก็ ก็แล้วไปซื่อๆก็เลยว่าเอาหลวงพ่อไปไปรับถวายแหน่นิดหน่อยสิขอถวายกับอันคุณแม่สุภาพกับหมู่อำนาจ ก็เลยว่าอยากถวายอัน ไฟเพราะว่าไอ้นางเฮ็ดแล้วก็เลยสิถวายหลวงพ่อบัดนี้
บอกแน่ว่าผู้ใดเฮ็ด
เฮ็ดนำกันกับแม่นไผแน่
อำนาจ อำนาจลุงเกียรติหน้ากาก ลูกตู่ลูกตู่แล้วเพิ่นมาไอ้ไหนไอ้ไหนน่ะ
เออก็อ้างให้เพิ่นเฮ็ดแน่เนาะ
มาจากไสก่อน
อันนี้ซื้อหยัง
ปลาจีนชื่อคิว
อู้มาจากปาจีนครับเขาเป็น เอฟ ซี กลับไม่ได้เพราะว่าโดนโรคโควิด <laughs> กลับไม่ได้ครับ
แผนกเฮ็ดเฮ็ดซอย
อืม เอฟ ซี ตัวแท้เลยครับซอยงานนี่
เป็นกำลัง
ซอยงานตั้งแต่มาที่แรกสุดยอดครับผมเห็นผมเห็นเพิ่นนี่ บ่เกี่ยงครับงานหยังแล่นต่ำแล่นต่ำอย่างเดียว แต่เราสิเป็นอันอันผู้อันแม่กับผู้แต่ว่าเราแล่นต่ำงานสุดยอดครับผมบอกเลยว่าสุดยอดเลย
มาสร้างว่า ให้ข่อยเป็นผู้เดียวก็พอ
เอาบัดนี้
ไหน
ถ้าดีแต่เขาดีก็เจ้าคุณ
ครับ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 
นะ นี่แหละไปนะคุณพ่อจ้ากันเออในการได้มารับกองบุญกองกุศลแล้วมาไขว้ในภาพความลูกใต้
ครับ
อ่าแน่นคมพระท่านได้เสียกไม่ภาพพระท่านได้เสียกเจ้าก็นั่นไปให้ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งมาล่ำกับว่าได้ล่ำ ติดโควิดโควอดงานเจ้าไง
เพิ่นยกเลิกเบิดแล้วล่ะหลวงพ่อ
เออเขายกเลิกหมดบัดนี้มาติดโควิด
ว่าสิไปมื้ออื่นมื้อฮื้อเขาก็ยกเลิกอีกแล้ว
ประเทศไทยเขาก็มาแต่ใกล้ไม่ใช่แหลมใกล้อันนุ่มโตระวังเด้อหลวงพ่อ
โอ้ เนาะ
ได้ผู้ใดเป็นโว้ยมื้อนั้นคนหลายก็ดอ
จักไผเป็นติ
เออ อ่ะ
จักเพิ่นสิเอามาติดหรือเฮาสิเอาไปติดเพิ่น
ไม่เกิดไปคันว่า ให้เป็นห่วงเป็นใยละในการเด้อลูกชายสิสืบต่อเจ้าอืม
เออ ก็ไปแล้วล่ะละวันไปนี้จากโควิดโคบอยแล้วล่ะ
ไปนั่นไป
ไปจังไดหมู่บ้านยังมาอยู่นี่
อาเทนิจาวัฏสังขาราอุปัฏฐวยธรรมิโนอุปชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโขอติอนิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐวยธรรมิโนอุปชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโขอติอนิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐวยธรรมิโนอุปชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโขเอาเอาเขาถวายมากก็ได้จะขาดมากเลย
นี่แม่
ว่า
ถวาย
สบาย
เอามา
ถวายเลยติ
เออมาเอาใส่จานเอาไว้ลากกับจานน้ำส้มเออ
ไปเจ้า
เอาเอายามาพี่เอาเอาหน้ากับไปยามาพี่ได้ไหมล่ะ
มามา
เจ้าไปพูดไหม
เอามาให้กัน
ก็ไปนำกันว่าสิ
มาหยัง
ฮะ
มันพี่ก็ได้ต้อง
เอามาใส่ โอ้ย
เดี๋ยวมันจับถวายแล้วมันเนี่ย
สาธุ
อนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศล
อืมมานั่งพี่โต๊ะฮ้อน
ให้พยาการ น้ำวงศา หมู่บ้านเมื่อก่อนก็ได้บุญพระเวทก็ได้ยอดผู้นี้น่ะได้ค่าฟืนค่าไฟมาเอฟซีก็ได้หมู่ออกหมู่หยังก็
อืม
ให้ดีอกดีใจโลดเด้อลูกเอ่อออกหน่อยออกหลายหลวงพ่อไปเฮ็ดอยู่วัดโน่นก็เฮ็ดอยู่นี่ก็มัน วัดเดียวกันเพราะยังสงกรานต์ไปแล้วก็อาศัยลูกอาศัยหลานหมู่นี่ล่ะไปซอยไปหยังก็ให้ลูกหลานทำมาค้าขายง่ายมือขึ้นไปทางรถทางเรือพออันตราย พออาศัยแม่ตอนนี้ขนาดกินคำอยู่ซอยคำซอยสู้กิจการมาบ่ได้ก็ไปบอกดวงวิญญาณแต่เราไปเกิดในซึ่งสุขไปเป็นเทพบุตรเทวดาอยู่เทิงสวรรค์คือเพิ่นว่านั่นล่ะอ่า
อ่า
นี่น้ำหยาดเพิ่นน้ำมาบ่นะครับ
น้ำบ่ได้เอามาแล้ว
บ่อยู่รถมึง
เธอหันมีบ่ มีก็เอามา
ไปเบื้องน้ำอยู่หน้ารถหน้ารถ
หนูดูหนูวิ่งอยู่อยู่ตรงนั้น
เก๊ๆอยู่หน้ารถก็มีเลย
นี่ไปเอาที่ในตารางศาลานี่ก็มีตัว
อยู่บนบนคานนั่น
ในรถ
อยู่หน้ารถซาเล้งไหม
ศาลาศาลาอย่างนี้มีบ่นี่ แล้วพุ่นล่ะ ฝนมันสิตกอีกก็ได้สารข้างเห็นบ่ บัดเขาเจ้าก็ตกไปไปว่าบ่ล่ม
เมื่อวานวันที่สิบสามวันเกิดวันเกิดคุณพ่อสงกรานต์
ตกกระตกธรรมดาบ่เป็นหยังดอกมันร้อน
มันนี่ถามวันเกิดคุณพ่อสงกรานต์ถาเป่าเค้กอยู่แต่ว่าบักคำ
เออก็ไปหาอัน
ประมาณประมาณช่วงช่วงบ่ายเลยเนาะ
บ้านนั้นสังกับว่าอันนั้นไหม
มื้อ
พายุ
ว่า
นี้ก็คือพิธีหยัง
ศาลา
สี่
ก็บ่
เขาหลอก
โมงแลง
มีดอกคือเสร็จสรรพเรียบร้อย
ไหมเออ
บ่แม่น
แล้ว
มันเลี้ยงบ้านหาแม่มีหยังเลี้ยงบ้านมันก้อนอันสงกรานต์บ่เคยเห็นจักเทื่อมาจมูกไป
พายุไหมครับประมาณสี่โมงแลง นี่หน่อยก็เลยตั้งว่าพายุให้ตั้งชื่อพายุพายุสง
พายุส่งยังครับ
สงกรานต์ครับวันที่สิบสามเมษายนพอดี
<laughs> เจ้า
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตตังตุหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรตุสังกปาน จันโนปนะโสยถามณิโช ติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจาจิโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ
มันก็ต้อง
เฮ้ยหลวงพ่อ
อ่ะแม่ง
มันสิจวดนี่จวดจวด
ตรวจอยู่ไสอีก
เว้ยมีมีแนวจวดอยู่ดิ
เอาไปให้บักไก่ซื้อเรา
โอ้ยเพิ่นบ่กินหรอกครับ
ครับ
หลวงพ่อลงไปครับเบิ่งแนวจวดก่อนจักตึ้งตึ้งตึ้ง
อ้าวไม่น่าจวดอีกวันนี้
เอามือนี่ก็ให้
โอ้ยอยู่ซะเนี่ยจะเปล่าซึกซะเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยถอยก่อน
อยู่จักพรรษาซะเถอะมา
ถอยก่อน ถอย ออกระเบิดต้องไว้ด้วยนี่ ออกเว้ยยับออก
โอ้ยมีหอดเนื้อจวดวะเนี่ยป๊าดอยู่วังไหนน่ะ
รอระเบิดก่อน เดี๋ยวย้ำไป
อยู่วังไหน โอ้ย <laughs> กระเป๋าแตก โอ้ โอ้ย ปวดพวกหมกม่วงหมกแตง <laughs> โอ้ย โอ้
ไป
ไป
ไปไปกันไป ไปดิ
<laughs> แหงเนี่ย เจ้านี่ เออเหนือความคาดหมายหรือ
ป้าสูงคักแต่ว่าตุ้ยพวกนี้
ครับ โอ้ยเจ้านี่เหนือความคาดหมายข่อยด้วย
ป้า
โอ้ยเจ้าเอ็นหยังแตกเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวใจอยู่ครับตีใจอยู่
โอ้ยเงือดไหล เอ็ดหยังนี่
เดี๋ยวรีบางหนึ่งดิ
เหนือความคาดหมายหรือ อ๋อ <laughs> โอ้ยเงือดคน
อีกบางหนึ่งครับ พ่อสงกรานต์ปล่อยบังที่สอง
โอ้ย
ป้าดหมองไฟไหมคุณไหมเบิ่ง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 พูดล่ะ เห็นบ่พูดล่ะ
โอ้ยอันยังก็บอกข่อยแน่ๆเด้อ
ป๊อดคือเบาคักแท้ ป๊อดบ่
โอ้ยอันยังก็บอกกันแน่เด้อ เจ้านี่ เบิดละไปบัดนี้ครับ
แตกอีกแตกอีกแตกอีก
ยังมีอีก
อีกได้หน่อยแตกได้
<laughs> จะไม่ยังดอก งึดหลาย
หลวงพ่อว่ากูลงมาแล้วใส่กุ้ง
<laughs> เนื้อใส่กุ้งเตี่ย โอ้ยงึดหลาย โอ้ย <laughs> โอ้ เนื้อใส่กุ้งเตี่ย
เบิดแล้วเบิดแล้ว อันนี้คือ <laughs> ชุดชุดไฟผูไฟบนเนียน
มีหอดมีหอดสุดไฟผู้ไฟอย่างอีกเนาะรถแห่ก็มี โอ้
บังนี่แกงกูบังวะ
โอ้ เอ็ดโน่เอ็ด
เคลียร์ออก ไปเคลียร์ถุงที่มันคุมอ่ะยังให้ดับแล้ว ให้มันเปิดอัตโนมัติเองแล้วทีนี้
ครับ ได้ถวายตามเจตนารมณ์ของพ่อเลยเนาะครับ
ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณสายบุญนะครับเด้อที่
เป็นงบหลายบ่ครับนี่
ว่าคำเอีหลีเบิดเป็นบ่แม่นหน่อยนะครับเกือบสองหมื่นบ่เด้
ครับ โอ้
อันนี้เฮาตอนนี้ก็เบิดเบิด
ภายในสองมือ
รับ ครับ บ่มีค่าแรงมีแต่สายบุญเฮา
ฮะ กุลว่ามันพี่บ้ามาจากไส
ช่วยๆกัน
ครับผม
ขอบคุณช่างตู
กุลเบิ่งกุลว่าพี่บ้ามาลักหยังอ่า
ลุงตูคนสกลเด็กสกลคนบ้านมิ้นช่างไฟ ช่างกาดตามนาจ
เออ
อ้าว
ไป
ขอบคุณสุขุทุกคนนะครับ
ไป
เอฟซี
ครับ
ที่ร่วมอนุโมทนาบุญนำ